ขอโทษครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมมูนเหมือนเดิมอีกครั้งนะฮะ วันนี้จะไปลองโซโล่ ดันกุญแจ ข้ามขั้นคนเดียวนะ ไม่รู้จะได้เปล่า ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ ที่ทำนะฮะ status ก็ประมาณนี้ครับ พลังโจมตี ทั้งหมด 5,639 ครับ แต่พลังป้องกันผมน้อยมาก เลือดด้วย เกราะก็น้อย ไม่รู้จะไปรอดหรือเปล่า เน้นพลังโจมตีอย่างเดียว ส่วน skill ที่จะใช้ ก็มี ยิงเหมือนธนู อันนี้เป็น skill แรกที่ได้มานะครับ แล้วก็จิตแห่งป่า ก็คือเพิ่ม damage ทั่วไป 39% เพิ่ม up ไปแค่ 18 ครับ แล้วก็วิ่งเร็ว ไว้วิ่งหลบ skill ศัตรูครับ ส่วน skill นี้ก็คือลมหนาว แล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตีของอาวุธของเรานะครับ ทำให้เรายิงเร็วขึ้น นี่นะฮะ ท้าสู้โลกปีศาจสโทราส ที่ผมจะลงเพราะว่ามัน drop หีบ OVG 2 อันนะครับ ลองดูกัน จะรอดไหมเนาะ โอเค โอ้โห เฮ้ย โอเค หลบได้ เฮ้ย เกือบ เฮ้ย โอเค เฮ้ย ได้ว่ะ โซโล่ damage ที่ทำไปทั้งหมดก็ 290,000 นะฮะ ได้อยู่ เอ้ย ชิ้นส่วนอาวุธ ไม่รู้ว่าของจะแย่หรือเปล่านะฮะ ต้องไปรอดู โอเค มันไม่ได้ยากนี่หว่า เดี๋ยวรอบหน้าลองลง เวล 25 ดีกว่า แต่อันนี้ที่ลงเพราะว่ามัน drop หีบ 2 อันนะฮะ สุ่มได้มา วัสดุ โอเค เปิด ของแดง 1 ชิ้น อันนี้น่าจะเป็นผ้าคลุม ใช่ โอ้ได้ของแดง3ชิ้น ไหนดูฟับ10ครั้ง ไม่เท่าไหร่ อันนี้ได้เกาะ อันนี้ก็ไม่มีโล่ป้องกันจะได้รับ damage โล่ป้องกันเพิ่มขึ้น 10% คิดว่าอันเก่าน่าจะดีอยู่แล้ว เซตนี้ โอเค เดี๋ยวลองไป โซโล่อีกรอบ ผมยังไม่ได้ใช้เลยนี่หว่า ไม่มีห้องไหนที่ drop กล่องเลยอ่ะ เฮ้ย นี่ไง เอ้ย เราจะไปโซโล่นี่หว่า <laughs> โทษโทษโทษ แต่ buff แม่งมัน โอเค drop 2อัน เอาแค่นี้ดีกว่า อย่างน้อยมันก็ drop 2อันไม่อยากเสี่ยง เพราะว่าผมก็ไม่เหลืออะไรให้หลอมละ ไป โซโล่ เชียแบเรียลน่ากลัว รอบก่อนจำได้ว่าลงหลายคนยังตายหาเลยแล้วหันหลัง โอ้ย เจ็บนะ โอ้กดผิดปิด skill เฉยเลย สู้เขา หลบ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  สวย โอ้โหทำ damage ไปแสนกว่าละ เฮ้ย เจ็บอ่ะ เฮ้ย ผมเดินกดไม่ติด อันนี้ผมเล่นในคอมนะครับ มันก็จะมีเออมั่ง เพราะว่า <laughs> ผมยืนใกล้มันไปว่ะเสียง พยายามกด skill ยิงเร็วบ่อยๆนะฮะ มีอะไรก็ใส่ๆไป ยกเว้น skill วิ่งนี้ไว้วิ่งหลบ skill ของบอสนะฮะ เออจริงๆก็มีคนในกิลด์ด้วยนะฮะ แต่ เวลาชวนก็แบบแทบไม่มีใครเข้า มาช่วยก็เลยเน้นโซโล่ดีกว่า หาห้องรอคนก็ช้า แทบจะไม่มีใครอยากเข้ามาช่วย โอ๊ย เพจ2เหรอ น่าจะใช่ บอสเริ่มปล่อย skill ใหม่ๆแล้วนะฮะ เฮ้ย ผมจะตายแล้วครับทุกคน เอ้ยแล้วมันก็ drop แต่ mana ด้วยนะ โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ไงเลือด วิ่งเก็บของแล้วถอย หลบ skill บอส เฮ้ย เฮ้ย เฉย ได้อยู่ได้อยู่ อยากไปเก็บมานะ อย่ามาชนฉัน ออกไป เออเต็มเต็ม เก็บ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 ฮิวฮิว เชี่ยถ้าเป็น500,000แล้วมึงยังไม่ตายอีกเหรอ ตายทักทีดิ เย้ โอเค โห เฮ้ยอาวุธทอง ได้อยู่ เฮ้ยชิ้นส่วนอาวุธโอเค เฮ้ยของ drop ดีเลย แจ๋วอ่ะ <laughs> มาสุ่มของกันทุกคน ของเต็มยังอ่ะโอเค ลองเราแยกก่อนดีกว่า แยกซะ คลัง เอาของไว้ในคลังก่อนดีกว่าเอ้ยอันนี้ต้องอัพ เก็บไว้ข้างนอก ผมจะอัพอาวุธของผมเป็น3 ดาวนะครับ โอเค วัสดู ไหนกล่องเนี่ย2 กล่อง เปิดเลยซิงโอ้โห <laughs> แค่เปิดมาก็รู้สึกเกลือมากเลย เฮ้ย ไหนลองอัปเกรดสิมีอะไรให้อัพมั่ง อันนี้ใส่ buff นี่ไงเราสามารถเปลี่ยน buff ได้โจมตีไฟกับค่าคี เพิ่มขึ้น เอาเปล่าวะ ทำไมมันไม่ขึ้นเลยวะ มันต่างกันยังไงอ่ะมันเท่าเดิมเลยไอ้บ้า
Felt like a car crash in a Benz.
ไอ้เหี้ยเราทำไมไป
Happening. Last song, I don't ever rap again.
อ๋อ
Flashing lights, I hear the by my side where you
<laughs> ผมไปล็อกค่า status อันเดิม2 อันแล้วผมไม่ได้ล็อก
but I can't
แค่ชี
still alive. Wow.
อันนี้ผมโง่เองผมโทษผมเลยเพิ่งตื่น
Ones that are waiting, crossing over
<laughs> โอเคแทนที่ก็ได้ว่าโอ้เสียดายอ่ะ
Get there, can we meet up? Let the lights off, kick her Feet up back then I faced every fear. Try to keep you safe when our end was near.
ร่างหลอม นี่ เกาะหายไปจะได้คีเพิ่มขึ้นเหรอ โอ้ แต่เราจะไม่มีเกาะ กับโจมตีไฟดิ แถมอาวุธแม่งเป็นธาตุไฟด้วย โอเคแทนที่ไป ผมคิดว่าน่าจะดีอยู่นะ ไหนดูสิ โห ดีก็บ้าละ ต้องไปลองเช็คกับหุ่น เฮ้ยดีอยู่ ดู damage ต่อวิดิ 4,000 เลยจากเดิมแค่ 3,500 4,500 เฮ้ย แจ๋ว ใช้ได้ใช้ได้ โอเครับส่งจ้าเพื่อน เฮ้ย รู้สึกหล่อขึ้นมาเลย ชุดยังอัปเกรดไม่ได้ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ น่าจะพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคิดอะไรได้ เดี๋ยวจะมาบอก เดี๋ยวจะมาอัดอีกทีครับ สำหรับวันนี้ ลาก่อนครับ